สวดบทสรรเสริมพระพุทธคุณอิติพิโสหนึ่งร้อยแปดจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะอิติพิโสภะคะวะหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรบริสะธรรมสระสะลธิสัตถาทเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปันโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตาโรปุริสัตธรรมะซาลาติสัตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปันโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตาโรปุริสัตธรรมะซาลาติสัตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปันโนสุกโตโลกาวิทู อนุตโลปุริสธรรมสาลาธิสตาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรลหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสุกตโตโลกวิทูอนุตโลปุริสธรรมสาลาธิสตาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรลหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสุกตโตโลกวิทูอนุตโลปุริสธรรมสาลาธิสตาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรลหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสุกตโตโลกวิทู อนุตโลปุริสธรรมสาลธิสตทาเทวมนุษย์นางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณะสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตโลปุริสธรรมสาลธิสตทาเทวมนุษย์นางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณะสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตโลปุริสธรรมสาลธิสตทาเทวมนุษย์นางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณะสัมมโนสุกโตโลกวิทู อนุตโลปุริสธรรมสาลติสตาเทวมนุษย์นังพุทโธภควาติอิทธิปิโสภควาละหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตโลปุริสธรรมสาลติสตาเทวมนุษย์นังพุทโธภควาติอิทธิปิโสภควาละหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตโลปุริสธรรมสาลติสตาเทวมนุษย์นังพุทโธภควาติอิทธิปิโสภควาละหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมมโนสุกโตโลกาวิทู อนุตโลู is, so ุริศธรรมสาลติสตาเทวมนุษย์นางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตโลูุริศธรรมสาลติสตาเทวมนุษย์นางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตโลูุริศธรรมสาลติสตาเทวมนุษย์นางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมปันโนสุกโตโลกวิทู อนุตารโภบริสัทธรรมสาลติสัตาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตารโภบริสัทธรรมสาลติสัตาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตารโภบริสัทธรรมสาลติสัตาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปันโนสุกโตโลกวิทู อนุตตลปุริสธรรมสาลธิสธาเทวมนุษย์นางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสมุทโววิชาจรนาสัมมนโนสุกตโตโลกวิทูอนุตตลปุริสธรรมสาลธิสธาเทวมนุษย์นางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสมุทโววิชาจรนาสัมมโนสุกตโตโลกวิทูอนุตตลปุริสธรรมสาลธิสธาเทวมนุษย์นางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสมุทโววิชาจรนาสัมมนโนสุกโตโลกวิทู อนุตตลบุริสะธรรมสาลาติสัตาเทวมนุษย์นังพุทโธภควาติอิทธิพิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตลบุริสะธรรมสาลาติสัตาเทวมนุษย์นังพุทโธภควาติอิทธิพิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตลบุริสะธรรมสาลาติสัตาเทวมนุษย์นังพุทโธภควาติอิทธิพิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมมโนสุกโตโลกวิทู อนุตโลปุริสธรรมสาลาติสตาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปโนสุกโตโลกวิทูอนุตโลปุริสธรรมสาลาติสตาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปโนสุกโตโลกวิทูอนุตโลปุริสธรรมสาลาติสตาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปโนสุกโตโลกวิทู อนุตโลปุริสธรรมสาลาติสตาเทวมนุษย์นางพุทโธปกาวติอิติปิโสปกรวะละหังสัมมาสมุทโววิชาจรณาสัมปันโนสุกตโตโลกาวิทูอนุตโลปุริสธรรมสาลาติสตาเทวมนุษย์นางพุทโธปกาวติอิติปิโสปกรวะลรหังสัมมาสมุทโววิชาจรณาสัมปันโนสุกตโตโลกาวิทูอนุตโลปุริสธรรมสาลาธิสตาเทวมนุษย์นางพุทโธปกาวติอิติปิโสปกวาลหังสัมมาสมุทโววิชาจจรณาสัมปันโนสุกตโตโลกาวิทู อนุตโลปุริสธรรมะซาลธิสตาเทวมนุสย์นังพุทธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาเจรนาสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตโลปุริสธรรมะซาลธิสตาเทวมนุสย์นังพุทธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาเจรนาสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตโลปุริสธรรมะซาลธิสตาเทวมนุสย์นังพุทธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาเจรนาสัมปันโนสุกโตโลกวิทู อนุตโลปุริศธรรมสาลาติสตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภะควาลังธัมมาสมุทโววิชาจารณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตโลปุริศธรรมสาลาติสตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภะควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตโลปุริศธรรมสาลาติสตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภะควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทู อนุตตลบุริสะธรรมสาลติสะทาเทวมนุสย์นังพุทโภควาติอิติปิโสภควัลหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมปโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตลบุริสะธรรมสาลติสะทาเทวมนุสย์นังพุทโภควาติอิติปิโสภควัลหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมปโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตลบุริสะธรรมสาลติสะทาเทวมนุสย์นังพุทโภควาติอิติปิโสภควัลหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมปโนสุกโตโลกาวิทู อนุตโลปุริสธรรมสาลติสตาเทวะมนุษสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมุทโววิชาเจรนาสัมบณโนสุกโตโลกวิทูอนุตโลปุริสธรรมสาลติสตาเทวะมนุษสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมุทโววิชาเจรนาสัมบณโนสุกโตโลกวิทูอนุตโลปุริสธรรมสาลติสตาเทวะมนุษสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมุทโววิชาเจรนาสัมบณโนสุกโตโลกวิทู อนุตตโภปุริสธรรมสาลธิสตาเทวมนุสยานังพุทโธภควาติอิติพิโสภควาละหังสัมมาสัมโพธวิชาจรนาสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโภปุริสธรรมสาลธิสตาเทวมนุสยานังพุทโธภควาติอิติพิโสภควาละหังสัมมาสัมโพธวิชาจรนาสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโภปุริสธรรมสาลธิสตาเทวมนุสยานังพุทโธภควาติอิติพิโสภควาละหังสัมมาสัมโพธวิชาจรนาสัมมโนสุกโตโลกวิทู อนุตตลปุริศธรรมสาลาิสัตาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตลปุริศธรรมสาลาิสัตาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตลปุริศธรรมสาลาิสัตาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุขโตโลกวิทู อนุตโลปุริสธรรมสาลาธิสะทาเทวามนุษยานางพุทโธภักควาติอิติปิโสภักควาอะหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจจรณะสัมมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตโลปุริสธรรมสาลาธิสะทาเทวามนุษยานางพุทโธภักควาติอิติปิโสภักควาอะหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจจรณะสัมมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตโลปุริสธรรมสาลาธิสะทาเทวามนุษยานางพุทโธภักควาติ อิติปิโสภควาละหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกกวิทูอนุตตะโลปุริสาธรรมมาซาลธิสัาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาละหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกกวิทูอนุตตะโลปุริสาธรรมมาซาลธิสัาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาละหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกกวิทูอนุตตะโลปุริสาธรรมมาซาลธิสัาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปันโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตาโลปุริสะธัมมะสาระธิสตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภควาอะหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปันโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตาโลปุริสะธัมมะสาระธิสตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภควาอะหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปันโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตาโลปุริสะธัมมะสาระธิสตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภควาลาหังสัมมาสัมโพวิชาเจรนะสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตาโลุริสธรรมสาลาธิสะทาเทวมนุสยานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลาหังสัมมาสัมโพวิชาเจรนะสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตาโลุริสธรรมสาลาธิสะทาเทวมนุสยานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลาหังสัมมาสัมโพวิชาเจรนะสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตาโลุริสธรรมสาลาธิสะทาเทวมนุสยานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมปันโนสุกโตโลกะวิทูอนุตตะโลปุริสัตธรรมะซาลติสัตาเทวามนุษะนางพุทโภภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมปันโนสุกโตโลกะวิทูอนุตตะโลปุริสัตธรรมะซาลติสัตาเทวามนุษะนางพุทโภภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมปันโนสุกโตโโลกะวิทู อนุตตโลปุริสัตธรรมสาระติสตาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสัตธรรมสาระติสตาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสัตธรรมสาระติสตาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทู อนุตตลปุร <ithe> you ิสัทธรรมสาลติสัตาเทวมนุษยานางพุทโธภคกวาติอิติปิโสภกวา阿拉หังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสุกตโตโลกาวิทูอนุตตลปุริสัทธรรมสาลติสัตาเทวมนุษยานางพุทโธภคกวาติอิติปิโสภกวะ阿拉หังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสุกตโตโลกาวิทูอนุตตลปุริสัทธรรมสาลติสัตาเทวมนุษยานางพุทโธภคกวาติอิติปิโสภกวะ阿拉หังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสุกตโตโลกาวิทู อนุตโลปุริาธรรมสาลิสัตาเทวมนุษสนางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลาหังสัมมาสมุทโววิชาจารณาสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตโลปุริาธรรมสาลิสัตาเทวมนุษสานางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลาหังสัมมาสมุทโววิชาจารณาสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตโลปุริศธรรมสาลิสัตตาเทวมนุษสนางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลาหังสัมมาสมุทโววิชาจารณาสัมปันโนสุกโตโลกวิทู อนุตตลปุริสธรรมสารติส so ัตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิต so ิปิโสภควาละหังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณะสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตลปุริสธรรมสารติสัตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาละหังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณะสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตลปุริสธรรมสารติสัตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาละหังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณะสัมมโนสุกโตโลกวิทู อนุตโลุริสัทธรรมสารติสัตตเทวมนุสนังพุทธปกวาติอิติปิโสปควาลังสัมมาสัมธวิชาเจรณญนาสัมโนสุขตโลกวิทูอนุตโรลุริสัทธรรมสารติสัตเทวมนุสนังพุทธปาคกวาติอิติปิโสปควาลังสัมมาสัมธวิชาจรณาสัมโนสุขตโลกวิทูอนุตโรลพุริสัธรรมสารติสัตตเทวมนุสนังพุทธปกวาติอิติปิโสปควาลังสัมมาสัมธวิชชาจริญนาสัมโนสุขตุโลกาวิถ อิทิปิสภะวาลังธัมมาสมทวิชาเรณะนสมโสุตโลกวิทูอนุตตลธรมมสาริสัททะวมนุสานังพุทธภะกวาติอิติปิสภะวาลังธัมมาสมทวิชาเรณะนสมโุสุตโลกวิทุอนุตตลธรมมสารทิสัททะวมนุสานังพุทธภะวาติอิติปิสภะวาลังธัมมาสมทวิชาเจรณะนมโุสุตโลกวิทูอนุตตลธมมสาริสัททวมนุสานังพุทธภะกวาติอิทธิพิสภะกวาอาลัท อนุตตลุริสฎาธรรมสาลัทิสัตถาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอลังสัมมาสมุทโธวิชาเจรนะสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตลุริสฎาธรรมสาลัทิสัตถาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอลังสัมมาสมุทโธวิชาเจรนะสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตลุริสฎาธรรมสาลัทิสัตถาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรนะสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตลุริสฎาธรรมสาลัทิสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิต so ิปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรนาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสาธรรมสารธิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรนาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสาธรรมสารธิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรนาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสาธรรมสารธิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจลานาสัมมโนสกตโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรมสารทิสัตถะเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจลานาสัมมโนสกตโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรมสารทิสัตถะเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจลานาสัมมโนสกตโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรมสารทิสัตถะเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิทิพิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรนนาสัมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตโลบริสะธรรมสาลาิสตาเทวมนุสานังพุทโธภควาตีอิทธิพิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรนนาสัมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตโลบริสะธรรมสาลาิสตาเทวมนุสานังพุทโธภควาตีอิทธิพิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรนนาสัมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตโลบริสะธรรมสาลาิสตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติพิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรนาสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลภุริสัตธัมมะสาลธิสัตาเทวะมนุสสานังพุทโภภควาตีอิติพิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรนาสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลภุริสัตธัมมะสาลธิสัตาเทวะมนุสสานังพุทโภภควาตีอิติพิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรนาสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลภุริสัตธัมมะสาลธิสัตาเทวะมนุสสานังพุทโภภควาตี ิทิพิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาจจรนาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตโลปุริสะธรรมสาลธิสตาเทวมนุสานังพุทธภควาติอิทิพิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาจจรนาสัมโนสุกโตโลกวิทูอนุตโลปุริสะธรรมสาลธิสตาเทวมนุสานังพุทธภควาติอิทิพิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาจจรนาสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตโลปุริสะธรรมสาลธิสตาเทวมนุสานังพุทธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโธวิชาเจรนะสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสาราธิสัาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโธวิชาเจรนะสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสาราธิสัาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโธวิชาเจรนะสัมมโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสาราธิสัาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตโลูกฤษณธรรมะซาลธิสัตถาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตโลูกฤษณธรรมะซาลธิสัตถาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตโลูกฤษณธรรมะซาลธิสัตถาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโลปุริษธรรมะสารธิสัตถเทวามนุสานังพุทโธภคควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโลปุริษธรรมะสารธิสัตถาเทวามนุสานังพุทโธภคควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโลปุริษธรรมะสารธิสัตถาเทวามนุสานังพุทโธภคควาติ จบอิติปิโซ่หนึ่งร้อยแปดจบสาธุสาธุสาธุ